คุณผู้ชมครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับคนเราก็ต่างชีวิตต่างไลฟ์สไตล์นะครับเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาการรักษาก็อาจจะไม่เหมือนกันซะทุกคนนะครับวันนี้ถ้าต้องรักษาด้วยแพทย์แผนไทยโดยเฉพาะรายบุคคลโดยใช้สมุนไพรมีอะไรที่เราต้องรู้และต้องตรวจอะไรก่อนหรือเปล่าวันนี้มาหาความรู้เรื่องนี้กันนะครับอยู่ในรายการเราครับกับแพทย์แผนไทยสอนวรีสุวรรณเวลาครับคุณหมอเมจิสวัสดีครับ คุณหมอครับถามก่อนเลยบางคนอาจจะเพิ่งเคยได้ยินเพราะเข้าใจว่าเอ้ยเนี่ยเดินไปรักษาโดยแพทย์แผนไทยก็รักษาได้เลยแต่จริงๆแล้วการรักษาด้วยสมุนไพรเฉพาะรายบุคคลเนี่ยรายละเอียดมันเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็คือแพทย์แผนไทยหรือว่าแพทย์ทางเลือกนะคะก็จะเป็นการดูแลสุขภาพหรือว่ารักษาอาการโดยมุ่งเน้นที่ต้นเหตุแล้วก็เป็นการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมค่ะ
ครับ
อันนี้ต้องขออธิบายก่อนว่าแพทย์แผนไทยเรานะคะจะมองร่างกายเนี่ยประกอบไปด้วยธาตุทั้ง4
อืม
ซึ่งธาตุทั้ง4ดินน้ำลมไฟเนี่ยจะต้องทำงานกันอย่างสมดุลกันนะคะถ้าธาตุตัวใดตัวหนึ่งเกิดการเสียสมดุลไปเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายของเราอะค่ะไม่สบายเกิดการเจ็บป่วยขึ้นมาได้นะคะแล้วเราก็จะไปแก้อาการที่ตรงนั้นและเราไม่ใช่แค่แก้ที่อาการตรงนั้นไปนะคะเรายังมองว่าทุกๆคนนะคะมีความแตกต่างกัน
ครับ อืม ครับ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วการเกิดโรคปัจจัยต่างๆของแต่ละคนก็จะมีความแตกต่างกัน
อืม
เราก็เลยเป็นการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมด้วยนะคะทั้งเรื่องของร่างกายจิตใจ
อืม อืม
พฤติกรรมการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตด้วยค่ะ
อ่ะทีนี้รักษาแบบรายบุคคลเนี่ยเราจะต้องเขาเรียกว่าขั้นตอนในการตรวจหาก่อนว่าคนนี้เป็นแบบนี้คนนั้นเป็นแบบนั้นเนี่ยมันมีขั้นตอนยังไงบ้างฮะ
ค่ะอันดับแรกนะคะเราก็จะทำการซักประวัติซึ่งแพทย์แผนไทยอะค่ะจะใช้เวลาในการซักประวัติค่อนข้างนานนะคะนอกจากที่เราจะถามเรื่องอาการมาแล้วนะคะว่าอาการเป็นยังไงบ้างเคยรักษามาก่อนไหมเรายังถามครอบคลุมไปถึงเรื่องของพฤติกรรมการใช้ชีวิตนะคะลักษณะอาชีพเป็นยังไงบางคนทำงานออฟฟิศก็จริงแต่ว่าไม่ได้นั่งทำงานอย่างเดียวขับรถบ่อย
อืม ครับ อืม
นะคะอาการต่างๆก็จะมีความแตกต่างกันนะคะพฤติกรรมการใช้ชีวิตแล้วก็รวมไปถึงการทานอาหารนะคะรวมไปถึงพวกการเข้านอนนะคะหลับดีไหมหลับสนิทไหมขับถ่ายเป็นปกติหรือเปล่าประจำเดือนมาปกติไหมรวมด้วยค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมีการดูลักษณะภายนอกใบหน้าสีผิว
ครับ อืม อืม
ดวงตานะคะดูลิ้นว่าเป็นยังไงบ้างนะคะและขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือการตรวจจับชีพจรค่ะ
อืม
เพื่อดูว่าน้ำลมไฟในร่างกายเนี่ยมีความผิดปกติไหมค่ะ
อืมก็คือตรวจจะนานหน่อย คือถ้าเกิดเป็นแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยเขาจะมีเครื่องนั่นเครื่องนี่แป๊บเดียวรู้ใช่ไหมฮะแต่พอเป็นตรวจแบบแพทย์ทางเลือกแพทย์แผนไทยเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการสัมภาษณ์เยอะหน่อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยคือไม่มีอะไรเลยนอกจากมือของคุณหมอเท่านั้น
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วทีนี้อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญในการรักษาคือสมุนไพร
ค่ะ
ทุกเคสจะต้องใช้สมุนไพรไหมครับมีเกณฑ์การเลือกใช้สมุนไพรกับคนไข้เฉพาะรายบุคคลยังไงครับคุณหมอ
จริงๆก็ขึ้นอยู่กับอาการของคนไข้นะคะที่มาหาเราว่ามีอาการเป็นแบบไหนบางอาการก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ยาสมุนไพรก็ได้สามารถใช้เป็นหัตถการ
อืม
แพทย์แผนไทยอย่างเช่นการนวดกดจุดรักษานะคะการประคบสมุนไพรการอบสมุนไพรหรือว่าหัตถการอื่นๆได้แต่ในบางอาการก็สามารถใช้ยาสมุนไพรร่วมด้วยได้นะคะส่วนเกณฑ์การใช้สมุนไพรเนี่ยเราก็จะขึ้นอยู่กับคนไข้ด้วยว่าเขามีโรคประจำตัวไหมมีข้อห้ามข้อควรระวังที่ห้ามทานสมุนไพรด้วยหรือเปล่าค่ะ
อืม อืม อืมก็ต้องดูเป็นรายบุคคลไปเพราะการรักษาวันนี้ที่เราพูดกันคือเป็นการใช้สมุนไพร
ใช่ค่ะ
รายเฉพาะบุคคล
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเฉพาะรายบุคคลอ่ะทีนี้มาพูดถึงเรื่องของโรคประจำตัวแน่นอนป่วยมาแต่ละคนก็มีโรคต่างกันทีนี้พอโรคมันไม่เหมือนกันเนี่ยครับการที่จะระวังมันมีอะไรเพิ่มเติมต้องระวังไหมครับผู้ป่วยแบบใดไม่สามารถรักษาวิธีนี้ได้หรือทุกวิธีนี้สามารถรักษาได้กับทุกโรคครับ
จริงๆแล้วอะค่ะอย่างต้องบอกก่อนว่าคนไข้แต่ละคนที่ถ้าใครสนใจอยากจะรักษากับแพทย์แผนไทยหรือว่าการใช้สมุนไพรนะคะจะต้องแจ้งแพทย์แผนไทยก่อนทุกครั้งนะคะว่ามีโรคประจำตัวหรือว่าเคยมีอาการหรือว่าเคยรักษา มาก่อนแล้วบ้างต่อให้โรคนั้นจะหายไปแล้วนะคะหรือถ้าใครไม่มั่นใจสามารถหยิบยาแผนปัจจุบันที่ทานอยู่อะค่ะมาให้หมอดูได้เลยหรือว่ามีผลเลือดผลตรวจสุขภาพนะคะผลเอ็กซเรย์นะคะสามารถพกมาได้เลยหมอจะได้
ให้คุณหมอดู อื ม ครับ อืมก็จะได้แม่นยำขึ้น
ใช่ค่ะก็จะได้ประเมินอาการได้ตรงจุดมากขึ้นว่ามีข้อห้ามข้อควรระวังในการทานยังไงบ้างนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะหมอก็จะเป็นคนพิจารณาเองว่าสมุนไพรแบบใดที่คนไข้ควรทานไม่ว่าจะเป็นทั้งในรูปแบบของยาต้มสมุนไพรหรือว่ายาแคปซูลค่ะ
อืม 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 อืมอ่ะงั้นก็แปลอย่างนี้ว่าทั้งการแพทย์แผนปัจจุบันที่รักษาเดิมอยู่จากโรคประจำตัวกับแพทย์แผนไทยโดยการใช้สมุนไพรเฉพาะรายบุคคลก็สามารถทำร่วมกันได้
ร่วมกันได้ค่ะแต่ก็จะมียาบางตัวนะคะที่เราก็ไม่แนะนำให้ทานร่วมกัน
อืม อ๋อมันอาจจะไปตีกัน
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ต้องเอายาที่รักษาในแพทย์ปัจจุบันที่โรงพยาบาลที่เราไปเนี่ยมาให้คุณหมอดูก็จะดีกว่า
ใช่ค่ะ
ครับครับ
มีทั้งการที่ตัวยาอาจจะตีกันก็ได้หรือว่าตัวยาบางตัวอาจจะเสริมฤทธิ์กันก็ได้นะคะ
กลายเป็นว่าได้มากเกินความจำเป็นไปลดทอนฤทธิ์ที่ควรจะมีด้วยอ่ะทีนี้เมื่อสักครู่นี้คุณหมอพูดเรื่องของแคปซูลแล้วก็ยาต้มแน่นอนแหละยาแผนไทยเราต้องมียาต้ม
ใช่ ค่ะ
การออกฤทธิ์ของมันการได้ผลได้ประสิทธิภาพของมันนะต่างกันยังไงครับแคปซูลกับยาต้ม
ค่ะทั้งสองอย่างก็มีความแตกต่างกันนะคะอย่างแรกก็คือยาต้มเนี่ยค่ะไม่ใช่ยาต้มที่เราขายตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปที่เรา search เจอแบบตามโฆษณา
ที่เป็นแบบเป็นถุงๆอืม
ใช่ค่ะยาต้มในที่นี้ของเราหมายถึงว่ายาต้มที่มีการตรวจประเมินจากแพทย์แผนไทยหรือว่าผู้เชี่ยวชาญนะคะแล้วก็จ่ายไปให้คนไข้ทาน
อืม
นะคะยาต้มพวกนี้ก็คือหมอจะเป็นคนที่ตั้งตำรับยาแล้วก็ปรุงยาให้เฉพาะรายบุคคลไปเลยนะคะตัวยาก็สามารถปรับสัดส่วนลดทอนได้นะคะ
ครับ อืม
แล้วก็การออกฤทธิ์ด้วยความที่เป็นยาน้ำจะค่อนข้างออกฤทธิ์ได้รวดเร็วกว่า
ครับ ก็คือมันซึมเร็ว
ใช่ค่ะดูดซึมได้เร็วกว่าแล้วก็ค่อนข้างรักษาโรคได้รวดเร็วนะคะเหมาะกับอาการที่อาจจะเรื้อรังมานานแล้วนะคะส่วนข้อเสียก็คือ
อืม ครับ
ทานยาก
มันต้องมีที่มีทางในการต้ม
นะคะ ใช่ค่ะ
แล้วก็กลิ่นแรงรสแรง
ใช่ค่ะแล้วก็ตัวยาบางตัวค่ะที่ด้วยความที่พอเป็นยาต้มมันผ่านความร้อนใช่ไหมคะก็อาจจะมีตัวยาบางตัวที่สารสำคัญเนี่ยได้สูญเสียไปเหมือนกัน
อืม จากความร้อน
ใช่ค่ะ
ครับทีนี้ข้อดีของแคปซูลนะฮะ
ส่วนยาแคปซูลใช่ไหมคะข้อดีคือทานง่ายพกพาง่ายใช่ค่ะแล้วก็ปริมาณสารสำคัญในแต่ละแคปซูลนะคะก็คือสามารถควบคุมได้
อืมพกพาได้ อืม
นะคะแล้วก็ส่วนข้อเสียก็คือจริงๆไม่เชิงว่าเป็นข้อเสียเพียงแต่ว่าการออกฤทธิ์อาจจะต้องใช้ระยะเวลาหน่อยเท่านั้นเอง
ด้วยความที่มันอาจจะดูดซึมไม่ดีเท่ายาต้มก็อาจจะต้องใช้เวลากับมันหน่อยแต่ก็ทั้งผู้ป่วยที่เป็นเรื้อรังและผู้ป่วยใหม่เนี่ยก็สามารถกินแคปซูลได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ครับก็ต้องพิจารณาเป็นรายบุคคลไปใช่ไหมฮะทีนี้ก็จะเคยได้ยินครับคุณหมอเมจิว่าเฮ้ยเนี่ยใช้สมุนไพรหรือกินยามาสักระยะหนึ่งเนี่ยมันจะสะสมนะมันอาจจะมีอาการที่บ่งบอกว่าเรานั้นเริ่มมีปัญหาจากการใช้ทั้งสมุนไพรและยาจนเยอะเกินไปทีนี้เราจะมีวิธีสังเกตไหมครับว่าตอนนี้ฉันกินมันเยอะไปแล้วหรือว่าคนที่จะไปบอกเนี่ยก็คือคุณหมอที่เขาเป็นเจ้าของไข้เหรอฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วถ้าใครที่ทานสมุนไพรมานานแล้วนะคะแนะนำให้ตรวจสุขภาพ
อืม
ประจำปีเป็นประจำนะคะแล้วก็สังเกตอาการตัวเองว่ามีความผิดปกติจากเดิมไปไหมนะคะว่าอย่างบางคนที่แพ้ยาสมุนไพรอันนี้เริ่มแรกเลยนะคะต่อให้ยังไม่ได้ทานต่อเนื่อง
อืม ครับ เช่น อืม ครับ ครับ
ทาน1-3 1-7วันแรกนะคะก็ให้สังเกตอาการตัวเองว่ามีผื่นคันไหม
อืม อืม
ตาบวมปากบวมนะคะมีอาการมึนงงคลื่นไส้อาเจียนวิงเวียนศีรษะเป็นผื่นคันเป็นผดผื่นตามร่างกายนะคะหรือว่ามีความผิดปกติกับร่างกายยังไงบ้างนะคะให้รีบไปแจ้งแพทย์แผนไทยนะคะส่วนคนที่ทานมาระยะเวลายาวนานแล้วใช่ค่ะไม่แน่ใจว่าจะต้องหยุดทานยาหรือเปล่า
อืม อืม ครับ อืม นาน ก่อนหรือเปล่า
ใช่ค่ะแนะนำว่าให้ไปหาแพทย์แผนไทยดูนะคะเพื่อที่จะไม่ประเมินอาการได้อย่างถูกต้องนะคะ
อืม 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 ดังนั้นบางคนจะมีความเชื่ออย่างนี้ครับหมอเมจิเพื่อนผมมาชอบเป็นเวลามันขึ้นผื่นขึ้นคันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกทนเอามันอาจจะกำลังสู้อยู่ไม่ควรคิดอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
จริงๆถ้าเกิดมันมีอาการแบบนั้นนะคะคุณหมอที่จ่ายยาให้ตั้งแต่ตอนแรกเขาจะบอกมาก่อนเลยว่าจะต้องมีอาการแบบนั้นใช่ค่ะ
อืม ว่ามันมีนะ แต่ถ้าเกิดสมมติคุณหมอไม่ได้แจ้งไม่ได้ตั้งข้อสังเกตให้เฝ้าระวังแล้วมีแบบเนี้ยคือควรจะกลับไปหาหมอแล้วไปหยุด
ใช่ค่ะ
ซึ่งหยุดแล้วเนี่ยมันก็แปลว่าหาตัวอื่นมาให้หรือว่าก็ไม่มีสิทธิ์รักษาเลยครับถ้าเราแพ้ยาสมุนไพร
ขึ้นอยู่กับอาการค่ะเพราะว่าในยาสมุนไพรอะค่ะบางทีบางคนอาจจะแพ้สมุนไพรบางตัวบางคนอาจจะแพ้สมุนไพรพวกจำพวกหญ้า
อืมอืม อืม
บางคนแพ้พวกเกสรดอกไม้ค่ะ
อืมซึ่งก็ต้องไปดูว่าตัวไหน
ใช่ค่ะ
แล้วก็อาจจะเปลี่ยนเป็นสูตรอื่นใช้ตัวอื่นแทนทดแทนกันไป
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับอ่ะสุดท้ายให้คุณหมอเมจิฝากคำแนะนำเกี่ยวกับคุณผู้ชมทั้งคนที่กำลังจะตัดสินใจเข้ามารักษาโดยการใช้สมุนไพรเฉพาะรายบุคคลแล้วก็ใช้สมุนไพรอยู่แล้วมีอะไรอยากฝากเพิ่มเติมหรือให้ข้อคิดข้อสังเกตอะไรเชิญนะครับ
ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจดูแลสุขภาพด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยนะคะแนะนำให้ปรึกษาแพทย์แผนไทยก่อนนะคะแพทย์แผนไทยที่คลินิกหรือโรงพยาบาลก็ได้นะคะ เพื่อจะได้ทำการประเมินอาการได้อย่างถูกต้องนะคะว่าคนคนนี้มีโรคประจำตัวแบบนี้ควรระมัดระวังยังไงบ้างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการที่ได้รับยาจากผู้ที่มีความเชื่อมั่นนะคะก็คือเราจะรู้เลยว่ายาตัวนี้มีความปลอดภัยแล้วก็ทราบแหล่งที่มาอย่างชัดเจนค่ะ
ครับแล้วเกิดสมมุติว่าสนใจก็มาที่นี่มาหาคุณหมอเมจิได้
ได้ค่ะ
โอเคครับคุณผู้ชมครับเราก็ได้เห็นถึงทางเลือกในการดูแลสุขภาพนะครับบางคนนั้นเนี่ยอาจจะรักษาในแพทย์แผนปัจจุบันดีอยู่แล้วแต่อยากจะเปลี่ยนอยากให้ร่างกายลองได้รับการรักษาอย่างอื่นบ้างสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือ1ครับเลือกสถานประกอบการคลินิกโรงพยาบาลที่น่าเชื่อถือและแพทย์นั้นเนี่ยก็ต้องมีใบประกอบวิชาชีพด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยเหนือสิ่งอื่นใดครับสิ่งที่คุณหมอเมจิย้ำก็คือเรื่องของการตรวจร่างกายเป็นประจำทุกปีนะครับและอย่าซื้อยากินเองเด็ดขาดครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอเมจิมากๆเลยสำหรับความรู้วันนี้นะครับขอบคุณครับ